วันนี้จะมาตัดดอกกระเพรานะคะ กะเพราออกดอกอีกแล้ว ไม่ได้ดูแล นานแสนนานเหลือเกิน นี่ กะเพราออกดอกนะคะ เราต้องตัดออกนะคะ เพื่อที่จะได้กินใบกระเพรานานๆเนาะ ผักกินใบให้ตัดดอก ผักกินดอกให้ตัดใบ ตัดใบก็คือให้ใบเขาเหลือน้อยๆ ส่วนกะเพรานี้เราก็จะเป็นการตัดดอกออกนะคะ อันนี้น่าจะ ดอกออกเยอะ น่าจะแม่ค้าเขาไม่ได้มาตัดนะคะ อันเนี้ยเราก็จะได้กินกะเพรานานๆ เหมือนกับว่า พอมันออกดอกแล้วก็ไปแย่งสารอาหารอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนาะ เห็นเขาบอกมาเราก็ทำตามเขา พอเราทำตามเขามันก็เห็นผลดีนะคะ เห็นผลดี พอเราแบบว่าตัดดอกกะเพราออกแล้วก็ต้นกะเพราของเราก็อยู่ได้นาน พออยู่ได้นานเวลาเราทำกับข้าวเราก็ไม่ต้องไปซื้อเขาตามตลาดเนาะ เราก็หาเก็บของเราได้เลย เพราะว่าผักกะเพราเนี่ยเราไม่ได้กินทุกวันแล้วเนาะ ใครจะไปผัดกะเพรากินทุกวัน ถ้าผัดกะเพรากินทุกวันมันก็เบื่อเนาะ แต่เวลาแบบเรานึกอยากกินอะเนาะ ไว้ใส่แกง แกงปลาอย่างเงี้ยเนาะ ต้มปลา ผัดกะเพราอย่างเงี้ย นึกอยากเราก็กินแบบเด็ดสดๆจากต้นของเราเลย ไม่ต้องไปซื้อเขาเนาะ ผัก ถ้าเรามีพื้นที่เราก็สามารถปลูกผักแบบว่าปลูกผักกินเองเนาะ อันนี้กะเพราก็ไม่แน่ใจว่าขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่าแม่โรยเมล็ดนะคะ แม่ไม่น่าจะโรยเมล็ดหรอก น่าจะแบบเคยมีต้นเก่าต้นแก่ต้นเก่านั่นแหละ ที่ว่ามันออกดอก แต่ช่วงนั้นออเรนจ์ไม่ได้ดูแลรักษาไม่ได้แบบว่าตัดดอกตัดอะไรออกนะ ก็คือแบบว่าปล่อยอย่างนี้แหละไม่ได้ดูแล คือเราไม่ได้มีความรู้ว่าการปลูกกะเพรายังไงให้ต้นกะเพราอยู่ได้นานนะคะ วิธีการก็คือหักดอกเขาทิ้งนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ พอหักดอกเขาทิ้ง แล้วก็ต้นก็ไม่ต้องเอาสารอาหารไปเลี้ยงพวกดอกพวกอะไรอย่างงี้เนาะ มันก็เอามาเลี้ยงใบ ใบก็จะสวยๆงามๆ อันนี้ก็เอาปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยคอกเนี่ยค่ะ เอามาโรย แล้วก็รดน้ำ แต่ว่าออเรนไม่ได้อยู่บ้านทุกวันเนาะ ก็จะมารดน้ำเนี่ย ก็ถ้าเด็ดดอกกะเพราเสร็จแล้วก็จะไปเอาน้ำนะคะ ใส่ยางมารด อันนี้ก็มาอัดคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆรับชม ถ้าชอบถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้ด้วยนะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ